เราตั้งคำถามว่าทำไม ประเทศไทยควรจะต้องมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะคะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ทางอาจารย์เอ คุณวีรศักดิ์โควสุรัตน์กรรมาธิการ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภานะคะ ได้เสนอเรื่องนี้ไว้น่าสนใจ วันนี้เราได้เรียนเชิญท่านมาพูดคุยในรายการ ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้ว ไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์เอค่ะ
สวัสดีครับคุณนงนาถครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
เรื่องนี้ก็สำคัญนะคะ ซึ่งอาจารย์เอได้พูดไว้ในหลายเวทีเกี่ยวกับเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ คือตอนนี้เรามีแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้เป็นแผนที่ สิบสาม ฉบับที่ สิบสาม
ถูกต้องครับ
ก็มีก็มีบรรจุเรื่องสิ่งแวดล้อมไว้ประปรายนะคะอาจารย์เอคะ เช่นแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ภัยพิบัติอะไรต่างๆ เรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนสังคมคาร์บอนต่ำ ลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติอย่างนี้ค่ะ ก็มีอยู่เหมือนกัน แต่ที่ว่าถ้านำมาปฏิบัติจริงเนี่ยแผนที่เขียนไว้แบบนี้เนี่ย อย่างแผนที่ สิบสาม เนี่ยแผนฉบับ สิบสาม เนี่ยอาจารย์เอมองไปในแง่ปฏิบัติ การคาดการณ์ผลลัพธ์นี่จะเป็นยังไงคะ
ผลจะเป็นยังไงผลมักจะกลายเป็นว่าโยนไปให้กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งทำไปส่วนฉันไม่เกี่ยว เพราะว่าอะไรเพราะว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนห้าปีออกแบบมาตั้งแต่สมัยนู่นแล้วครับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ตอนนั้นเราสร้างแผนขึ้นมาเพื่อว่าจะได้ตั้งธง ว่าองคาพยพของประเทศในส่วนราชการงบประมาณแผ่นดินและนโยบายนั้นเนี่ยจะพยายามทำแผนห้าปีว่าในทุกๆห้าปีเราจะก้าวหน้าในทางเศรษฐกิจยังไงเราอยากจะก้าวข้ามความยากจนเราอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องตั้งแต่สมัยสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองมาเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าตอนนั้นทำแผนอย่างนั้นถูกไหมก็ถูก แต่ทำมาจนบัดนี้นั้นเนี่ยมันเกินห้าสิบปีแล้วนะ
ค่ะ
นะฮะ แล้ววันนี้สถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมของโลกเนี่ยมันเลวร้ายกว่าสมัยก่อนเยอะมาก
ค่ะ
ถ้ายังคงเป็นแค่ ก็ทำเฉพาะเรื่องแผนเศรษฐกิจ ทำเรื่องแผนสังคม โดยไม่พูดถึงสิ่งแวดล้อมก็แปลว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมจะไปแอบแอบซ่อนๆปรากฏตัวอยู่ประปราย กลายเป็นเหมือนกับเวลาถ้าพูดง่าย ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอันนี้คงแค่ผักโรยมั้งฮะ
เหมือนถั่วงอกหรือเปล่า
ขอให้ได้มี นะเหมือนถั่วงอกใช่ไหม
หรือไม่ก็เป็นอะไรนะผักชีอะไรที่โรยอยู่ข้างบน
ประมาณนั้นแต่ถ้าถามว่าขนาดของปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมของโลกไม่ใช่ของไทยเท่านั้นนะมันใหญ่มากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ดร.นงนาถคงทราบว่าเมื่อปีที่แล้ว มีการประชุมที่ดาวอสดาวอสที่สวิตเซอร์แลนด์เชิญผู้นำของโลกทางด้านเศรษฐกิจ ผู้นำทางด้านธุรกิจผู้นำทางการเมืองและนักวิชาการชั้นนำไปคุยกัน แล้วเขาให้ลองสอบถามดูว่าในสองปีข้างหน้า ขอสักสิบปัญหาที่คุณคิดว่าคุณห่วงที่สุดสิ แล้วก็อีกกระดาษใบหนึ่งในอีกสิบปีข้างหน้าคุณมีห่วงปัญหาอะไรมากที่สุดเชื่อไหมครับโดยไม่ต้องเตรียมกันเลยผู้นำเหล่านั้นตอบกลับมาในกระดาษแล้วมารวบรวมกันพบว่า
ค่ะ
ทั้งสองเอกสารเอกสารที่บอกว่าสิบปีหน้าห่วงอะไรสองปีหน้าห่วงอะไรนั้นเนี่ย ทั้งสอง list ครึ่งหนึ่งเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น
เหมือนกัน โอ้
แต่ว่าสัดส่วนของความน่ากังวลอยู่ที่ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ทั้งทั้งที่เวทีนี้เวทีนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของ
ใช่
World Economic Forum ใช่ไหมคะที่ดาวสอ่าอ่า
ถูกต้อง ใช่ครับเพราะนั้นเห็นไหมครับแม้กระทั่งคนที่
ค่ะ
เฉลียวฉลาดที่สุดมีอำนาจที่สุดมีกำลังเงินมากที่สุดมีพลังทางเศรษฐกิจที่สุดเขาถามว่าเขาห่วงอะไร เขาไม่ได้บอกว่าห่วงเศรษฐกิจตกต่ำเขาไม่ได้ห่วงเงินเฟ้อเขาไม่ได้ห่วงเงินฝืดนะเขาห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมว่ามันกำลังพังลง
ค่ะ อืม
ไม่มีเศรษฐกิจอะไรไม่มีธุรกิจอะไรอยู่ได้ถ้าหากว่าเศรษฐกิจกำลังพังลง
ค่ะ
ถ้าหากว่าสิ่งแวดล้อมกำลังพังลงเพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นอันหนึ่งครับที่ผมได้สนทนากับพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับอยู่ในคอรอมอด้วยกันด้วยกันมาและอยู่ในกรรมาธิการชุดเดียวกันเนี่ยนะครับที่วุฒิสภา
อ่าฮะ อือฮึ ค่ะ
เราก็เห็นพ้องต้องกันเลยครับว่า
ค่ะ
ถ้าตราบใดที่ยังคงเรียกแผนแห่งชาติของเราว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลายกระทรวงก็อาจจะบอกงั้นก็ฉันก็ไม่เกี่ยวสิ
อ่า
เพราะฉันทำตามโจทย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันจะทำเรื่องเศรษฐกิจฉันจะทำเรื่องสังคม
ค่ะ
ทำเรื่องผู้สูงอายุทำเรื่องผู้พิการอย่างเมื่อกี้เนี่ยถือเป็นเรื่องสังคม
ค่ะ
แต่ไม่มีใครไปพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมยกเว้นเฉพาะกระทรวงสิ่งแวดล้อมไปทำ
อืม
ซึ่งอย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเอ๊ะมีทั้งมือทั้งเท้าไม่ใช้ฮะใช้แค่นิ้วก้อยนิ้วเดียว แล้วงบประมาณที่มาทำเรื่องนี้ก็น้อยมากเลย
ค่ะ อ่าฮะ
ดังนั้นข้อเสนอคือว่างั้นเปลี่ยนวิธีการคิดมองเรื่องนี้เรียกแผนใหญ่แห่งชาติทุกๆห้าปีต่อไปนี้ว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติอย่างน้อยได้มาหนึ่งในสามก็ยังดีนะ
ค่ะค่ะ
เป็นไซส์หนึ่งในสาม
ค่ะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจ
แล้วพอเป็นแบบนี้ก็จะได้ทำให้หน่วยต่างๆและสิ่งแวดล้อม
เศรษฐกิจสังคม เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือจริงๆเกี่ยวโยงกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่สมัยก่อนเนี่ยเรายังไปเจอคำนิยามด้วยซ้ำว่าคำว่าสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเฉยๆเห็นไหมไปเป็นสิ่งของสังคมซึ่งบอกไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวนี้ไปลองดูสิว่าประเด็นที่มันท้าทายที่สุดของโลกปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะ สิ่งแวดล้อมในอดีตเราก็มักจะมองแค่ว่าเฮ้ยก็อย่าทิ้งขยะอย่าเอ่อ อย่าปล่อยน้ำทิ้ง ซึ่งอันนั้นก็ยังแก้ไม่ไม่จบเลยนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะเป็นเรื่องที่ว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นโลกร้อนขึ้นแล้วก็ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงณขณะนี้ดร.นงนาถกับผมสนทนากันอยู่เนี่ยเราอยู่กันคนละจังหวัดห่างกันไปประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
หกร้อยกว่าเจ็ดร้อยกิโล อุณหภูมิของเราก็อยู่ประมาณสามสิบสี่องศา
ค่ะ อืม
เซนติเกรดร้อนมาก
อืม
และมันจะร้อนขึ้นไปเรื่อยๆและมันจะไม่เย็นไปกว่านี้อีกแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกัน อากาศสุดขั้วณขณะนี้เลยนะ ที่มองโกเลียสัตว์ตายแล้วเป็นล้านตัวเพราะอากาศหนาวเย็นลบห้าสิบองศาเซนติเกรด
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ โอ้ย น่าสงสารมากคือเขาเขาไม่มีอาหารทานไม่มีอาหารกินด้วยใช่ไหม
เขาห่างจากเราไปใช่เขาห่างจากเราเพียงประมาณหกชั่วโมงบินเท่านั้นนะครับ
เป็นเพราะว่าหนาวจนยังไงอาหารที่เขาจะกินตายไปหมดเลยหรือเปล่ายังไง
ที่นั่นเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ที่เรียกเราเรียกว่าทุ่งหญ้าสเตป แล้วก็ชนเผ่าเร่ร่อนก็จะเลี้ยงปศุสัตว์ของเขาเนี่ยให้เร่ร่อนไปกินหญ้าไปในทุ่งหญ้าเพราะที่นั่นมันไม่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ขึ้นไม่ได้เพราะมันหนาวจัด
ค่ะ
ในฤดูหนาว
อืม
แต่พออากาศหนาวจัดหิมะตกหนักแล้วต่อมามีฝนลงไปด้วยเนี่ยมันทำให้หิมะกลายเป็นน้ำแข็ง ก็กลายทำให้หญ้าทั้งหมดเนี่ยถูกฝังอยู่ใต้น้ำแข็งถ้ามันฝังอยู่ใต้หิมะไม่เป็นไรนะสัตว์พวกม้าพวกตัวจามรีมันเอาเท้าหน้ามันตะกุยตะกุยตะกุยเอาตัวหิมะออกแล้วมันก็ก้มลงไปกินนะพอเก็บกินได้แต่พอเป็นน้ำแข็งมันตะกุยแล้วไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หญ้าก็ตายเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่มีอาหารพอไม่มีอาหารก็ไม่มีพลังงานเมื่อไม่มีพลังงานอากาศเย็นเข้ามาถึงนานๆเข้า มันก็ป่วยตาย
ค่ะ
เห็นไหมครับเขาห่างจากเราอยู่แค่ประมาณห้าชั่วโมงบินเศษๆเท่านั้นเองนะครับดร.นงนาถ
อืม
เรากำลังร้อนตับแลบของเขาเนี่ยหนาวกันจนตาย
ค่ะ
แสดงว่า ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมันไม่ได้อยู่ไกลจากเรามากเท่าไหร่ละ ในขณะเดียวกันเรากำลังพูดถึงความร้อนที่กำลังทวีขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
สองพันสามสิบ
ค่ะ
ดร.นงนาถเคยได้ยินว่า เวลาไปประชุมเรื่องการการประชุมเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนเราจะต้องตั้งเป้าโจทย์ สองพันสามสิบ เอส ดี จี สองพันสามสิบ คนไม่ค่อยได้ถามนะครับว่าทำไมถึง สองพันสามสิบ คำตอบในทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่าถ้าเราปล่อยให้อุณหภูมิมันกำลังกระโดดไปเรื่อยๆอย่างนี้ เมื่อถึง สองพันสามสิบ เราจะตกบันไดละในทางภูมิ ภูมิอากาศ จะตกบันได มันจะไม่ใช่แค่เซมาเรื่อยๆเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันเซมาเรื่อยๆเซเซมาเรื่อยๆนะครับแต่พอถึง สองพันสามสิบ มันแปลว่ามันเลยจุด tipping point ภาษาอังกฤษมันบอกว่า tipping point ถ้าดร.นงนาถนั่งเอนหลังไปเรื่อยๆมันจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เอนแล้วมันจะกลับมาไม่ได้แล้วมันจะหงายละ
อืม
สองพันสามสิบ คือ tipping point ที่หนึ่ง สองพันห้าสิบ
อืม
คือ tipping point ที่สอง แล้วถ้าตกนั้นก็แปลว่าคิดสภาพเหมือนแบบเด็กคลานมา โซซัดโซเซหรือคนเมามาเพราะตอนนี้เราสภาพโลกของเราในสภาพเหมือนคนเมานะฮะคือผู้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอ้อแอแออยู่
ค่ะ
แต่ยังไม่ล้มนะแต่ว่ากำลังไปสู่
ค่ะ อืม
สองพันสามสิบ เร็วมากและถึงตรงนั้นแล้วคนเมาคนนี้จะตกบันไดละจากชั้นสอง
อืม
ตกแล้วกลิ้งเลยแล้วเบรกไม่อยู่และจะไม่มีอะไรเบรกมันได้ ดังนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงวิธีการอยู่วิธีการทำงานของเรา ก่อนให้แก้ไขให้เกิดผล
อืม
ถึง สองพันสามสิบ ต่อให้เราเป็นคนดีที่สุด โลกทั้งโลกมันจะตกบันไดไปพร้อมกัน
อืม
เราจะพังไปด้วยกัน
อืม
ทีนี้ในเรื่องของเรื่องภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนั้นและเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันแบ่งเป็นสองเรื่องครับดร.หนองนาถหนึ่งคือเรื่องการทำลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ ค่ะ
mitigation
อืม
ส่วนอันที่สองก็คือเรื่องของการ ปรับตัวเรียกว่า adaptation
ค่ะ
สองตัวนี้ mitigation จะเป็นเรื่องของพวกประเทศที่พัฒนาแล้วปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากๆที่เขาจะต้องไปทำการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้มากที่สุด บ้านเราเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกรายใหญ่ เรื่องนี้เราแค่ทำความเข้าใจก็พอแล้วแล้วให้พวกบริษัทใหญ่ๆการไฟฟ้าและต่างๆนี่ก็ไปทำนะ
อืม
แต่ว่าตัวที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่อง adaptation เพราะอันนี้เป็นเรื่องของเจ็ดสิบล้านคนของเราว่าเราจะอยู่กับความร้อนแบบนี้ที่ตอนกลางคืนเราอาจจะนอนไม่ได้ สัตว์เลี้ยงของเราจะนอนไม่ได้
ค่ะ
และนอนไม่ได้เนี่ยสักประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า วันเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นมนุษย์ก็ตาเป็นหมีแพนด้าใช่ไหมครับ นอนไม่พอ แต่สัตว์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะชดเชยได้นะเพราะเราเลี้ยงเขาไว้ใช้ใช้ใช้งาน
อืม
ถ้ากลางคืนร้อนจนนอนไม่ได้กลางวันเขาก็นอนไม่ได้อยู่ดี
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาจะล้มป่วยแล้วเขาก็ตาย
อ่าฮะ โอ้
สารพัดเชื้อโรคก็จะเข้ามาลุกลามเขาได้ง่ายในวันที่เขาแข็งแรงเนี่ยเชื้อราก็ทำอะไรเขาไม่ได้
ค่ะ
เชื้อโรคต่างๆก็ทำอะไรเขายังไม่ค่อยได้แต่ถ้าเขาไม่ได้นอน เชื้ออ่อนๆพวกนี้ก็ฆ่าเขาได้เลย
อืม
เราก็ด้วยเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ย จึงเป็นหนึ่งในวิธีในเชิงนโยบายว่า อย่าให้เรื่องสิ่งแวดล้อมไปแค่เป็นส่วนแถมเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนควบตรงกันข้ามอย่างน้อยขอแบ่งมาเป็นหนึ่งในสามของเรื่องนี้ได้หรือไม่
อืม ค่ะค่ะทีนี้ว่าตอนนี้มีการพูดถึงกันแค่ไหนคะ จะจะเสนอเป็นชิ้นเป็นอันจะเข้าสู่ process หรือว่ากระบวนการอะไรได้ไหมคะ
ในการอภิปรายของวุฒิสภาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ซึ่งจะเป็นการเปิดอภิปรายทั่วไปที่รัฐบาลจะมาฟัง ก็อาจจะมีจังหวะที่เราสามารถนำเสนอเรื่องนี้ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะเรื่องนี้มันไม่จำเป็นจะต้องทำเป็น กระดาษเป็นเล่มเป็นม้วนไปให้หรอกนะครับฟังแค่นี้เนี่ยผมคิดว่าคนเป็นรัฐบาล
ค่ะ
ต้องมีสติปัญญาพอที่จะรู้ว่าปัญหามันใหญ่พอที่ท่านไม่ต้องมารอให้คนอื่นชงมากขนาดนั้นหรอกท่านเห็นแล้วล่ะว่าปัญหา
อืม ค่ะ
ภัยแล้งน้ำท่วมนี่เป็นของประจำของประเทศไทย
อืม
แต่มันจะไม่ได้แค่นั้นแล้วนะเพราะต่อไปนี้การระเหยของน้ำในทะเลจะเร็วขึ้นมาก
ค่ะ
เมฆจะอ้วนมากแล้วก็มันเทลงไปที่ไหนที่นั่นก็ท่วมทันทีนะเพราะว่าดินมันจะดูดซับไม่ทัน
ค่ะ
เมื่อก่อนเราบอกว่าโอ้ฝนมาก็ดีสิใช่ถ้ามันเป็นฝนมาในฤดูฝนเนี่ยก็แปลว่า
อืม
มันค่อยๆกระจายตกแทบทุกวันแต่มันมีหยุดนะ
อืม
แล้วมันก็ลงมาความหนาแน่นของเม็ดฝนไม่แน่นนะแต่รุ่นถัดไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ละมันลงมาเหมือนเทน้ำเป็นกะละมังลงมาพร้อมๆกันถ้าเราอาบน้ำด้วยขันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออน้ำโดนเราในตัวอาบเย็นสบายแต่ลองตักทีละกะละมังละลาดเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บละเราจะรู้สึกเซถลาแบบเดียวกันครับ เมฆในอนาคตมันจะอ้วนขึ้นมากทะเลจะร้อนขึ้นเวลานี้ทะเลก็ร้อนขึ้นนะครับปะการังกำลังทยอยตายกันอีกแล้ว
ก็เห็นว่าที่ออสเตรเลียจะมีปะการังแบบกระบวนการฟอกขาว
ฟอกขาว
เกรงเกรงว่าจะเกิดแบบนั้นขึ้นอีกรอบค่ะ
ใช่ ใช่ครับเวลานี้ของเขาเนี่ยตายไปแล้วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับปะการังของเขานะ เพราะว่าจริงๆปะการังที่เราเห็นเป็นสีๆในทะเลนั้นเนี่ยนั่นไม่ใช่สีปะการังนั่นคือสีของสาหร่ายที่ไปเกาะปะการัง
อืม ใช่ค่ะ
แล้วการที่สาหร่ายเกาะปะการังจึงเป็นสีตามสีของสาหร่ายแล้วสาหร่ายเก็บเอาแพลงก์ตอนเข้ามากินสิ่งที่มันกินและเก็บเหลือออกมานั้นนะปะการังซึ่งเป็นสัตว์เนี่ยก็ได้กินต่อ ถ้าหากว่าสาหร่ายมันร้อนมันอยู่ไม่ได้มันก็ทิ้งบ้าน
อืม ไหมคะ
ปะการังเหลือตัวล้นๆอยู่ก็จับแพลงก์ตอนกินไม่ได้ปะการังก็หิวตาย
ก็เลยเป็นที่มา
ไอตอนขาวนี่ไม่ได้ตายนะอ่าตอนขาวนี่แปลว่า ไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์อยู่เท่านั้นเองแต่เสื้อผ้าอาภรณ์นั้นช่วยหากินให้ด้วยนะเพื่อไม่มีตัวหากินด้วยมันก็ตายแล้วถ้ามันตายเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
อย่าลืมนะครับปะการังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำของโลกเนี่ยเกินกว่า
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีบ้านให้สัตว์น้ำอยู่สัตว์น้ำก็ไปที่อื่นครับแล้วมนุษย์จะไปจับอะไรเราจะไปอย่าลืมนะโปรตีนที่มนุษย์ได้ขึ้นมาในโลกนี้ในการบริโภคแหล่งใหญ่ที่สุดมาจากทะเลครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นั่นแหล่งใหญ่ที่สุดนะแต่ในขณะเดียวกันเราก็
เรียกว่ามัน เชื่อมโยงไปหมดเลยอืม
เลี้ยงปศุสัตว์ ใช่มันเกี่ยวโยงไปหมดเลยเพราะฉะนั้นปศุสัตว์ ปศุสัตว์เวลานี้เราเลี้ยงวัวและแกะเนี่ยรวมกันแล้วเป็นจำนวนมากกว่าสัตว์ป่าทั้งโลกรวมกันแม้แต่ว่าจะนับนกทุกตัวในป่าเป็นสัตว์ป่าแล้วก็ตามนะเรามีวัวและแกะมากกว่าแล้ว
ค่ะ
และวัวและแกะเหล่านั้นเนี่ยต้องใช้น้ำต้องใช้หญ้าต้องใช้ที่ดินและทุกตัวเรอออกมาเป็นก๊าซมีเทนซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกซึ่งทำให้โลกร้อนขึ้นอีกก็ทำให้สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราบ่นๆว่าเฮ้ยวันนั้นรอบนี้ทำไมปีนี้ร้อนจังก็เพราะของพวกนี้ครับก๊าซเรือนกระจกมันขึ้นไปเยอะไงครับ
เออ ค่ะใช่ค่ะค่ะอาจารย์เอค่ะถ้าเกิดว่ามีการเขียนแผนเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมค่ะทีนี้คือกระบวนการในเชิงปฏิบัตินะคะในเชิงปฏิบัติเนี่ยในในส่วนการที่นำไปสู่การปฏิบัติเนี่ยมันมันจะต้องเป็นยังไงแล้วก็คิดว่าผลลัพธ์น่าจะเป็นยังไง
อ่า ตัวที่ตอบง่ายที่สุดในคำถามนี้ก็คือว่าแปลว่า
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ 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 แผนพัฒนาเศรษฐกิจได้ไป
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แผนพัฒนาสังคมได้ไป
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยนะฮะแล้วก็อีก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะทุกวันนี้งบด้านสิ่งแวดล้อมน้อยมาก
เอาเหรอคะ
ไม่ถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ปี อ๋อของงบประมาณส่วนรวมมาเหรอคะแค่ไม่ถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ งบไฟป่านั้นเนี่ยยิ่งหายไปเลยฮะ
ค่ะ
คือเราเอาเงินไปโปะอยู่ในเรื่องใหญ่สามเรื่องครับ หนึ่งงบทางด้านการ กิจการดูแลทางด้านความมั่นคง อันนั้นสูงสองงบทางด้านสาธารณสุขสูงมาก งบทางด้านการศึกษาเราโปะเงินเข้าไปในการศึกษาสูงมากนะครับสามตัวนี้สูงมากถ้าเทียบเป็นตึก
ค่ะ
ถ้าสามอันนี้รวมกันเนี่ยแต่ละอันแต่ละอันเท่ากับตึกใหญ่สามแท่งแท่งละสิบชั้น
ค่ะ อืม
ส่วน แท่งที่เป็นกราฟของงบประมาณที่ทำทางด้านสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยได้ประมาณกระต๊อบ
ความมั่น ความมั่นคงจะมากสุดใช่ไหมคะ
ไม่ครับการศึกษาสูงสุด
การศึกษา
การศึกษาเนี่ยได้สูงสุดมาโดยตลอดสาธารณสุขรองลงมาแล้วก็เป็นความมั่นคง
โอ้ โอ้
แต่ว่างบด้านสิ่งแวดล้อมนั้นได้มา
จิดเดียว
ไม่ถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ไม่ถึงเลยนะแบบห่างไกลไปเลยนะ
โอ้ใช่เพราะฉะนั้นก็คือมันถึงเวลาจะต้องเหมือนว่าผู้นำประเทศแล้วก็
เนี่ยเพราะ
รัฐบาลก็ต้องเปลี่ยน mindset นะ
ใช่ เพราะนั้นสำนักงบประมาณสภาพัฒน์กพ
อืมเปลี่ยน
กพลพวกนี้เป็นหน่วยงานกลางเขาจะได้มองว่าเฮ้ยตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแปลว่ามันแบ่งสามอย่าง
อืม
สมมติว่าวางเท่าๆกันด้วยนะจริงๆมันไม่ควรจะวางเท่ากันด้วยนะแต่ถ้าวางเท่ากันเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าโอ้ต้องมาเติมเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างมากทุกวันนี้ผมอยากจะบอกดร.นงนาถว่าที่กำลังเถียงๆกันว่าจะกู้มาแจกหมื่นหนึ่งเนี่ยสำหรับผมนะฮะ
อืม ค่ะ
ผมว่าถ้าจะต้องกู้ไม่ว่าหรอกแต่แทนจะกู้มาแจกกู้มาจ้างดีกว่าไหม แต่จ้างให้คนต่างๆไปทำงานด้านสิ่งแวดล้อมกันเถอะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ
ด้วยจ้ะ
ใครอยู่ใกล้บ้านตรงไหนใครไปปลูกต้นไม้ได้ใครไปทำอะไรได้มันดีต่อสิ่งแวดล้อมไปทำเลยเอาเงินจ้างไปเลย
เออ
เพราะเขาก็ได้รายรับ
ประเด็นนี้ก็ดีประเด็นนี้เดี๋ยวฝากดรเอเขียนแบบเป็นรูปเป็นร่างมาเดี๋ยวไว้ชวนคุยเพราะว่า
ได้
เป็นเป็นเรื่องที่มันคือเป็นเรื่องที่ควรจะทำอะเนาะมันไม่ใช่แค่แบบว่าไปแจกแล้วให้ใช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 ้ไปจบแล้วไงสมมติว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ก็คือหมดไปเลย <laughs> ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมากมายแต่ถ้าเกิดเอาไปทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมันจะเห็นผลเลยนะคะสุดท้ายค่ะเหลือสองนาทีค่ะเพราะเดี๋ยวทางอาจารย์จะต้องไปเปิดงานแล้วแต่ว่าอยากจะให้ทางอาจารย์เอค่ะ
ใช่ ครับ
คุณวีรศักดิ์โควสุรัตน์ช่วยสรุปหน่อยค่ะว่าทำไมประเทศไทยควรมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ
สรุปอย่างง่ายที่สุดเลยครับประเทศไทยควรจะพิจารณาที่จะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและเป็นแผนที่ทุกๆห้าปีและเผลอๆทุกห้าปีอาจจะช้าไปด้วยซ้ำอาจจะต้องเริ่มพิจารณาทุกๆสามปีด้วยนะครับเพราะว่าขณะนี้สภาวะการทางด้านสิ่งแวดล้อมมันเลวร้ายลงเร็วมากความเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากความเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจก็เปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมากเฉพาะด้านเศรษฐกิจนั้น
อืม
เอ ไอ กำลังเข้ามาอย่างรวดเร็วและ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาถ้าเราสามารถใช้มันได้เป็นมันจะเป็นเครื่องมือแต่ถ้าเราใช้มันไม่เป็นมันจะมาแย่งที่ที่ทำงานของเรา ส่วนอันที่สองด้านด้านสังคมผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอุบัติเหตุทางถนนไม่ได้ลดลงเท่าไหร่เลยเราได้ผู้พิการเพิ่มขึ้นทุกปีเราจะดูแลพวกเขายังไงแทนที่จะให้เขาเป็นภาระทำให้เขากลายเป็นพลังดีไหมแต่จะทำให้อะไรคือพลังที่เขาควรทำได้ให้เขาไปทำเรื่องสิ่งแวดล้อมไงครับไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นคนยากจนไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นคนผู้พิการผู้พิการปลูกป่าเขาก็ทำกันมาแล้วเพราะนั้นทำให้ทั้งสามอย่างเกิดพลังกลายเป็นพลังเศรษฐกิจสีเขียว ถ้าเป็นเช่นนั้นได้ผมคิดว่าเรามีความหวังและเราเชื่อว่าเรามาทำเรื่อง adaptation ก็คือฝึกให้รู้ว่าความร้อนนี่มันไม่มีลดไปกว่านี้ละมันจะร้อนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการทำงบลงทุนเพื่อจะทำให้เปลี่ยนสังกะสีเป็นหลังคาโซลาร์เซลล์นั้นเนี่ยเราจะอยู่เย็นสบายขึ้นเราได้พลังงานในราคาที่ถูกลงและเงื่อนไขในทางข้อระเบียบให้มันน้อยๆลงครับ
ชัดเจนมากๆเลยแล้วก็คิดว่าจะเป็นทำให้เกิดไอเดีย spark ไอเดียกับทางฝ่ายรัฐบาลนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ